อร่อยมากเลย ฉันชอบ ฉันว่าฉัน addict กับตัวชาเขียวใส่น้ำมะพร้าวค่ะ บิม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 กินแหลกกลับมาแล้วค่ะ ต่อไปนี้จะไม่มีใครสะกดชื่อฉันผิดเพราะฉันจะใช้บิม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 กินแหลก <laughs> บิมกินแหลกกลับมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจะพามากินชาเขียวร้านใหม่ที่เราเห็นใน Twitter อีกแล้ว อันนี้เป็นคุณเรเรพยูนบุตรเนี่ยแบบรีวิวไว้แล้วก็อุ๊ยน่าสนใจจังเลยเราอยากกินวาราบิโมจิที่สด เขาบอกว่าร้านนี้มีวาราบิโมจิสด เราก็เลยแบบอยากมากินค่ะ ก็เลยได้มาวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ นั่นคือร้าน SO! Matcha ค่ะ Let's go. อันนี้มีชาตัวไหนแนะนำบ้างคะ
เราจะมีอีกสอง option ให้เลือกก็คือจะเป็นตัวของ soy milk แล้วก็ almond milk ให้เลือกด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิด choice ทางเลือกก็คือเป็นตัว Matcha nitro ตัวนี้คือถ้าเกิดสมมุติลูกค้าอยากจะทานตัวอุซุชะก่อนใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเข้มเกินไปหรือเปล่าผมจะแนะนำตัว Matcha nitro เขาจะมีความนุ่มๆเหมือนกับว่าใส่นมลงไปแต่ว่าเราไม่ได้ใส่นมเข้าไปแถมมีความหวานเล็กๆด้วยต่อไปอีกทางด้านหนึ่งจะเป็นตัวโฮจิชะนะครับตัวนี้เขาจะออกเป็นอารมณ์คือชาคั่วก็คือเป็นตัวชาที่ผ่านการคั่วแล้วออกจะให้ไปทางรสโกโก้หน่อยหนึ่งเขาจะมีเป็นตัว fresh milk soy milk แล้วก็ almond milk เหมือนกันเลยส่วนมาทางด้านนี้ตัวเนี้ยเขาจะเป็นพวกชา brew ใสก็คือจะมีเป็นตัวเซนชะแล้วก็โฮจิชะหลักๆสองตัวนี้นะครับส่วนซากุระเขาจะเป็นชาดอกไม้
อืม โอเคค่ะ
แล้วก็ที่พิเศษที่สุดของร้านก็คือเป็นตัวเกียวโคโร
เกียวคุโระ
Ice Brew ตัวนี้จะเป็นชาเขียวที่มีความเข้มข้นแล้วก็อูมามิสูงมากๆแต่ต้องใช้เวลาในการ brew สองชั่วโมงครับผมอันนี้คือมีลูกค้าคนนึงอ่ะเขาสั่งไว้ก่อนเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเกียวโคโรเขาต้องใส่ชาเป็นจำนวนเยอะมากๆเพื่อที่ให้น้ำแข็งอ่ะค่อยๆ brew ลงมาและสกัดออกมาเป็นรสชาติเป็นชาที่มีสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้
ทันนะคะทุกคนสองชั่วโมง เอาเกียวคุโระด้วยค่ะ
ได้ครับ
อยากกินเกียวคุโระมาก ชอบเกียวคุโระจริงๆแล้ว
เดี๋ยวผมให้ลองชิมเซนชาดูก่อนแล้วกันถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบทานเซนชาแล้วผมจะเชียร์เกียวคุโระเลย
ได้ค่ะ เซนชาที่นี่จะเป็นความแบบขมนิดๆคือรู้ๆว่าเป็นเซนชาที่เข้มอ่ะ
อันนี้ได้เลย
คือกินแล้วแบบ
แล้วตัวนี้ใช่ไหม
หอม แล้วก็ขม เป็นชาใสที่ขมนิดๆที่ปลายลิ้นแล้วก็หอมกลิ่นชา ฉันโดนเขาขายหยุดไม่อยู่เลยที่รัก
เขาไม่ได้ขายเลย
เขาไม่ได้ขายฉันเองฉันอยากกินเอง ประเด็นคือมีความดูคลิปพี่วันที่แววมิด เอ็ม ที ซี เอช แล้วเขากินกินชาเขียวน้ำมะพร้าวแล้วก็แบบชอบมากตอนไปกินตามก็ชอบมากก็เห็นร้านนี้มีก็แบบไม่ได้ฉันต้องกินบ้างฉัน addict อยู่ช่วงนี้ชอบกินมาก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 
คือต้องบอกก่อนว่าเกียวโคโระเนี่ยถ้าเกิดในญี่ปุ่นอ่ะคือเขาเป็นชาเขียวที่มีแทที่สูงมากๆเลยเพราะว่าขั้นตอนในการผลิตอ่ะที่สูงแล้วก็ส่วนใหญ่คือเขาจะใช้ในพิธีชงชาซึ่งชาเขียวตัวเกียวโคโระคือมันจะต้องมีการคลุมดำก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วันหลังจากที่เขาเก็บมาปุ๊บเขาไป steam แล้วก็เอาไปนวดออกมาจะเป็นชาเขียวแบบนี้ ถ้าเกิดลองดมเทียบกับตัวเซนฉะเขาจะมีความเข้มกว่า สีชาก็จะเข้มกว่าด้วย คือด้วยความที่ปกติอ่ะคือคนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าแสงอาทิตย์ที่เขาลงมาใช่ไหมแล้วโดนใบชา ถ้าเกิดมีการคลุมดำอ่ะมันจะป้องกันไม่ให้แสง ยู วี ไปทำลายสารบางตัว พวกคาเทซินที่อยู่ในชาทำให้เวลาคลุมดำนานขึ้น คาเทซินก็จะมากขึ้น พอคาเทซินมากขึ้นก็ทำให้มีความเขียวแล้วก็รสชาติที่แน่นมากขึ้น ถ้าเกิดเซนฉะเซนฉะเขาจะเป็นชาเขียวที่โตด้วยพระอาทิตย์ก็คือเก็บเลย ไม่ได้มีการคลุมดำก่อนการเก็บเกี่ยวอะไรทั้งสิ้น Matcha Matcha เขาจะเป็นชาเขียวที่มีการคลุมดำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเช่นเดียวกับเกียวโคโรเราเขาไป steam steam เสร็จปุ๊บอะแต่เขาไม่ได้เอาผ่านการนวดทำให้เป็นใบที่ยึกยือยึกยืออยู่ เขาจะเรียกมันว่าเทนฉะ แล้วเขาเอาเทนฉะเนี่ยแหละไปบดผ่านตัวเครื่อง stone mill กลายเป็นผง Matcha เพราะฉะนั้นเราจะพูดได้เลยว่า Matcha ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคือชาเขียวที่มีการบ่มมาก่อน นี่สังเกตได้ว่าชาเขียวที่ลงไปในของเกียวโคโรเขาจะใช้ชาที่เยอะมาก มากกว่าการชงเซนชาปกติถึง สาม เท่าเลย ทีนี้เราต้องใส่น้ำเพื่อให้เขาเกิดการ melt ขึ้น เกิดแค่ประมาณนี้แค่นิดหนึ่ง ให้รู้แล้วว่าอ๋อเนี่ยเขากำลังจะ melt แล้วนะ อันนี้เราจะเรียกมันเป็น ice brew มากกว่า คือเป็นการที่เราอ่ะให้น้ำจากน้ำแข็งละลายแล้ว drop ลงมาแบบ one way ทีนี้สำหรับคนญี่ปุ่นเขาเคยเล่าฟังก็คือการทำแบบนี้มันทำให้น้ำที่ drop เย็นอะลงมาลงชาใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับควบแน่นรสชาติจนกระทั่งถึงที่สุดแล้วอะแล้วถึงค่อย drop ลงมาสุดท้ายทำให้ได้ชาเขียวที่แบบว่ามีสีเหลืองทองสวย แล้วก็ใสมากๆ เนื่องจากพอมาอย่างเงี้ยเราไม่มีการตีชาหรือชามันจะไม่ได้วิ่งทำให้ชามันขุ่น อันนี้เราก็ดูเวลาละ
เลยใช้สองชั่วโมง
ใช่สองชั่วโมง โคโค่เนี่ยเราจะเป็นตัวน้ำมะพร้าวใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ทานคู่กับ Matcha ซึ่ง Matcha ที่เราใส่ตัวเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะเท่ากับของพวกลาเต้ เพราะว่าถ้าเกิดทานเยอะปุ๊บมันจะไปกลบกับตัวกลิ่นของตัวน้ำผลไม้ สูตรชาเขียวของที่ร้านส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการตีกับน้ำร้อนอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าของที่ร้านเราค่อนข้างจะเชื่อว่าชาเขียวที่ตีกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นแบบเนี้ยมันจะทำให้กลิ่นที่หอมที่สุด
กินแล้วค่ะ อิตาดาคิมัสไม่ได้พูดคำนี้นานมากเลยอะเธอเธอเห็นฟองนุ่มๆข้างหน้าหรือเปล่า น้องดูแบบฟูมาก คนก่อนค่ะ อืมเจ้านี้เขาใช้มะพร้าวน้ำหอมจริงๆอะมีความกลิ่นหอมมะพร้าวน้ำหอมผสมกับกลิ่นชาแล้วมันแบบดีนะเธอ มันมีความหอมละมุนอะเหมือนกับมันเสริมกับกลิ่นชาเขียวให้แบบคือปีใหม่ชอบเรียกชาเขียวว่ามันหญ้าๆใช่ป่ะซึ่งเป็นหญ้าที่ดีแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันทำให้กลิ่นชาเขียวมันหวานขึ้นมากๆอะในความที่ หอมมะพร้าวน้ำหอมนั้นก็มีกลิ่นแบบมีความเข้มๆที่ปลายลิ้นของชาอยู่ในในคออันนี้ไม่ได้สั่งหวานน้อยหวานอะไรนะแต่รู้สึกว่าหวานพอดีมากๆรู้สึกกินแล้วสดชื่นแต่ถามความเข้มก็เข้มนะแล้วด้วยความที่พี่เขาบอกถูกต้องเขาบอกว่าแบบมันเป็นการชงในน้ำที่ร้อนอ่ะฉะนั้นแบบมันไม่ค่อยขมมากอ่ะถ้าใครที่ชอบชาเขียวขมแค่คนๆลิ้นไม่ได้บอกขมจัดๆหวานด้วยน้ำมะพร้าวหอมด้วยมะพร้าวเนี่ยเราว่าตัวนี้แนะนำชอบมากเลยอร่อยจริงๆสัตว์จริงคือมีรับประกันความอร่อยของชาเขียวน้ำมะพร้าวค่ะถ้ารักช่วงนี้ชอบมากน้ำมะพร้าวช่วยเพศหญิงนะคะช่วยให้เพิ่มฮอร์โมนให้ผู้หญิงสวยขึ้นค่ะชอบไปต่อค่ะไม่หยุดอยู่แค่นี้คืนนี้จะนอนหลับปะ
กลิ่นเขาอะ flavor เขาจะหนักมากๆเลย
หอมจริงอะ
คือกลิ่นแบบยูสุมันจะพุ่งป๊าบขึ้นมาเลย
ใช่ อันนี้น้องดูเข้มข้นแต่ทุกตัวใช้ชาเขียวตัวเดียวกันนะคะเป็นชาเขียวจากฟาร์มเขาที่ชิซุโอกะเขาบอกว่าในร้านเขาอะทางยูสุก็เป็นยูสุจากที่ฟาร์มเขาเองเหมือนกันร้านนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็น Farm to Table เหมือนกันก็คือเอาจากฟาร์มส่งตรงถึงร้านชาที่กรุงเทพเลยค่ะเจ้าของบอกว่าคล้ายๆว่าอยากขายราคาที่มัน reasonable คนจะได้กินได้เยอะขึ้นราคาดีจริงๆอันนี้ในความที่ไปกินชาเขียวมาแล้วทั่วที่ทุกที่ก็เลยรู้สึกว่าราคาดีจังอุ้ยวันนี้ก็ดีไปอีกแบบนึงเป็นการกินชาเขียวที่ refreshing จริงๆ คือเขาอะอยู่ในเมนู refreshing แล้วพอกินก็รู้สึกว่าสดชื่นจริงๆหนึ่งคือเพราะใส่โซดาแหละมันก็รู้สึกว่าแบบโซดามันก็จะซ่าๆรู้สึกสดชื่นแล้วกลิ่นยูสึคือหอมจริงๆอันนี้ชัดจริงยูสึอร่อยกลิ่นยูสึหอมเมื่อกี้เขาลองให้ดมก็แบบเออหอมหอมแต่ก็ไม่คิดว่าชงออกมาจะหอมขนาดนี้หอมเลยอร่อยแล้วก็ชาเขียวคือเพิ่มความเข้มเวลากินอะรู้สึกว่ามันมันจากตัวชาเขียวข้นๆแบบของชาเขียวขึ้นมาแล้วก็ขมนิดนึงอร่อยอะถ้ามาที่เนี่ยเราให้เลือกอะกินได้ตัวเดียวจะกินยูสึแต่จริงๆร้านนี้ไม่ได้สั่งหวานน้อยเลยนะแต่รู้สึกว่าทุกตัวเขาหวานโอเคหวานแบบมันหวานนิดนึงนะแต่กินแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน refreshing อะมันสดชื่นถ้าวันที่เหนื่อยๆมากินอันนี้ต้องรู้สึกดีมากๆแน่ๆคือมันยังมีเปรี้ยวหวานแล้วก็ขมปลายลิ้นนิดนึงแต่ยูสุก็จะไม่ใช่แนวเปรี้ยวจี๊ดนะของร้านนี้เป็นแนวหวานๆมากกว่า
ทำไมถึงแนะนำให้กินร้อนคะ
เพราะว่าตัว soy milk ของเราอะคือใส่งาเข้าไปด้วยแล้วเวลาพอ steam ปุ๊บอะกลิ่นงาเขาจะแบบโดนความร้อนมันจะยิ่งหอมมากขึ้น
ตัวนี้นะคะเป็นโกมะโฮจิชะค่ะโกมะแปลว่างาโฮจิชะคือชาคั่วเนาะโกมะโฮจิชะคือการผสมคู่กันที่เขาบอกว่าตัวงาเนี่ยคั่วเองเลยค่ะแล้วก็แนะนำให้กินแบบร้อนเพราะว่านมเนี่ยก็จะใส่งาเข้าไปด้วยเวลา steam มากลิ่นงามันจะหอมขึ้นกว่าแบบเย็นเราก็บอกจัดไปอิตาดาคิมัสอืมเวลาใช้ปากสูดอ่ะมันจะได้กลิ่นมันจะได้ตรงฟองข้างบนเข้าไปมันก็จะนุ่มๆแล้วก็กลิ่นชาโฮจิชะขึ้นมาก่อนเป็นกลิ่นชาคั่วหอมๆขึ้นมาสักพักก็จะมีงาผงๆที่เหลือข้างบนเข้าไปในปากก็รู้สึกว่าเออ มันได้หลายกลิ่นอยู่ในปาก อร่อยดีนะ แต่มันจะแบบไม่ได้ข้นคลักๆอ่ะฉันรู้สึกว่ามันเป็นนมที่แบบอ่ะข้นกำลังดี กินกำลังอร่อย กินชาชาหอมเลย แต่เพราะว่ามีงาแล้วมันก็เลยแบบเหมือนแข่งกันอะตอนนี้ชาขึ้น ตอนนี้งาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แม่หนูช่วยขายของค่ะ คือบอกก่อนพี่ต่อไม่กินชาเขียวเท่าไหร่ มันไม่ไม่ใช่คนที่สันทัดชาเขียว แต่ว่าตัวนี้อร่อย รสชาติมันจะไม่ได้เหมือนชาเขียวซะทีเดียว แต่ว่ามันมีแบบ texture อะไรให้เคี้ยวนิดนึงอ่ะ มันรู้สึกแบบกลิ่นก็หอมทั้งโฮจิชะแล้วก็ทั้งงา มันผสมกันมันแบบค่อยๆขึ้นทีละอย่างอ่ะ กินเข้าไปเรารู้สึกแบบ เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ ชอบ
ทีนี้ผมได้เตรียมผง Matcha ให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนตักน้ำเลย ปกติเราก็จับขึ้นมา เราพลิก เรารูดมาอย่างนี้ เชิญเลยครับ หยิบขึ้นมา
พลิก
พลิก
ลูด ถูกสวยยัง
เชิญต่อเลย
ขย่งตัก คนรอบนึงตักขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมา ใช่แล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวชาวัง ชาวังในภาษาญี่ปุ่นก็คือ
ชาม
ชาม
ค่ะมา
เทลงไปได้เลยรวดเดียว มือข้างที่ถนัดข้างไหนเอ่ย ข้างขวา เราจับตัวชาเซนสามนิ้วขึ้นมา ที่ถนัดจับเหมือนเหมือนจับปากกาเลย เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ
คนขึ้นลง
มืออีกข้างนึงจับชาวัง กดเขาไว้ วนเขาเป็นวงกลม
โอเค
เราจะวนเพื่อให้ชาเขียวกับตัวน้ำอ่ะเข้ากันก่อน หลังจากวนเสร็จปุ๊บ แล้ว
ขึ้นลง
ตีเขาขึ้นลงเป็นลักษณะ ดับเบิลยู ไปกลับแบบนี้ หลังจากที่ตีไปปุ๊บเร่งความเร็วเขาขึ้น ทีนี้ตอนที่เราตีอ่ะบางทีอ่ะบางคนเขาอาจจะบอกว่าใช้ทั้งแขนในการตี แต่จริงๆแล้วอ่ะใช้ข้อมือในการสะบัด ลักษณะที่ดีของการเวลาตีชาเขาจะมีฟองละเอียดเล็กๆๆๆลอยขึ้นมา ซึ่งในคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะถือว่าเวลาตีอุซุชะแล้วมีฟองลอยขึ้นมา แล้วมีอักษรรูปคล้ายๆตัวนกในภาษาญี่ปุ่น
นก
จะถือว่าได้แล้ว เราขึ้นมาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ่า วิธีเท เราจับขึ้นมาเราสามารถเช็ควนวนเช็คได้ว่ามันดีไหมโอเคไหม ถ้าเรารู้สึกโอเคแล้วคือฟองมันจะเนียนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่ยอมวนเลย
<laughs> สีไม่สวยเท่าเขาจริงๆด้วยอ่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ชอบของเยอะของน้อย
น้องชอบเยอะค่ะ
จัดไป
ขอบคุณครับฟองนมน่ารักมากเลยทุกคนกินแล้วนะคะต้องคนใช่ไหมคะอืมเป็นลาเต้ที่เอาจริงๆถ้าเทียบกับหลายร้านก็ก็ถือว่าไม่เข้มจัดเท่าหลายๆร้านแต่ว่ามีความกินง่ายดื่มง่ายหอมนมเมื่อพอเราแบบบอกเขาแบบท็อปปิ้งฟองนมเยอะๆเขาก็เลยท็อปปิ้งแบบ double ขึ้นมากลิ่นฟองนมคือแบบขึ้นเลยกินนมจัดจ้ะเนี่ยฟองนมข้างบนเขาละมุนมากแต่ก็นั่นแหละกินง่ายๆค่ะเป็นชาเขียวที่กินได้หมดแก้วไม่เลี่ยนไม่ข้นจัด วาราบิโมจิแบบสด ปกติชอบกินที่ญี่ปุ่นมาก อุ๊ย แต่ไม่เคยกินสดที่ไทยค่ะ เพราะเหตุร้านนี้มีฉันมาร้านนี้เพราะสิ่งนี้ค่ะ อืมโอเค เมื่อกี้กินแบบแช่น้ำธรรมดาเนาะ ก็จะมีความดึงๆคล้ายๆแป้งมันใสๆ แต่ยุ่นๆนะแต่ปกติที่ญี่ปุ่นเขาจะไปคลุกกับตัวคินาโกะ คือผงถั่ว แต่พี่เขาบอกว่าร้านนี้สามารถขอสั่งคลุกชาเขียวก็ได้ แล้วก็อุ้ยอ๋อโมครึ่งๆไหมที่รัก คือเขาเล่าว่าวาราบิที่นี่เนี่ยโอเคไม่ใช่แป้งวาราบิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ญี่ปุ่น เพราะว่าแป้งวาราบิที่ญี่ปุ่นน่ะถ้าเกิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันแพงมาก มันไม่สามารถขายที่ไทยได้เพราะเป็นกิโลละเป็นหมื่น ของที่นี่เนี่ยเขาเลยมีการผสมกันสามชนิดก็มีแป้งวาราบิ แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็แป้งถั่วเขียว เพื่อให้ได้ texture ที่ใกล้เคียงกับวาราบิที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อกี้กินแล้วแหละก็โอเคพอกัดแล้วมันมีความขาดอยู่ มันดึงจริงแหละ แต่ของวาราบิที่ญี่ปุ่นแท้ๆที่ไปกินมันเนี่ยที่เกียวโตมันจะมีความกัดแล้วมันหนืดคล้ายๆโมจิ มันจะไม่ขาดจากกัน แต่ที่ก็จะมีความขาดอยู่นิดนึง แต่ถามว่าสัมผัสความดึงดังอะได้อยู่ แต่เราจะรอดูผงที่โรยข้างบนคินาโกะค่ะ เราชอบผงคินาโกะ นี่คือวาราบิโมจิค่ะ สด ซึ่งเขาบอกว่ากินเฉยๆก็มีรสอยู่แล้วแล้วเมื่อกี้ที่เรากินกันก็จะมีความหวานนิดๆอยู่ที่ตัวเนื้อแป้ง แต่ว่าถ้าหวานไม่พออยู่มีคุโรมิสึสามารถลดราดคุโรมิสึเข้าไปได้แล้วกิน น้องมีความแบบสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมงกะพรุนหรือเปล่าน่ารักน้องนี่คือเขาบอกว่าที่เขาให้ทำสดเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้ลูกค้าได้สัมผัส texture ที่แบบดึงดังนี้ของวาราบิ กินแล้วนะอิตาดาคิมัส อร่อย คินาโกะเขาหอมแหละคินาโกะก็คือเป็นผงถั่วเนาะก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆถั่วแบบอ๋อฉันรู้ละ มันเหมือนต้มถั่วที่ฉันกินที่เวียดนามอะกลิ่นกลิ่นนั้นแต่ว่าเอามาทำเป็นผงมันก็คือผงคินาโกะที่เรารู้สึกอย่างนั้นนะนะและอันนี้คือความหวานจะไม่อยู่ที่ผงความหวานจะอยู่ที่ตัวเนื้อแป้งที่เรากวนเมื่อกี้ก็จะมีกลิ่นหวานรสหวานน้อยๆก็หอมอ่อนๆดีหวานอ่อนๆแต่ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ใส่เข้าไปค่ะคุโรมิสึ แต่ได้คิมัส อร่อย แต่คุโรมิสึเรายิ่งอร่อยคุโรมิสึเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ไม่หวานจัดอะหวานกำลังดีอะสมกับที่เจ้าของเขาเป็นญี่ปุ่นอยู่หรอกหวานคือรสหวานแบบหวานอ่อนๆแต่ว่าหอมกลิ่นน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายแดงที่เอามาทำอะหอมมาก รู้สึกว่าแบบยิ่งราดยิ่งมีมิติในรสชาติมากขึ้นนี่คนนี้อร่อยเลยแม้แป้งจะแบบไม่ใช่แบบญี่ปุ่นมีความหนึบๆแบบโมจิข้างในแต่ว่ามันก็ดึงดังลื่นๆปื๊ดๆอยู่นะอร่อยฉันว่าอร่อยเลยฉันชอบ อันนี้เป็นตัววาราบิจานที่สองค่ะคุณพี่ต่ออยากเติมแล้วพี่เขาก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมีแบบ off menu เป็นตัวชาเขียวก็คือสามารถสั่งโรยผงชาเขียวได้เขาบอกว่า inspiration มาจาก Twitter ตัวหนึ่งที่เป็นแบบไอศครีมที่ญี่ปุ่นเป็น soft serve ที่เขาใส่ผงชาเขียวไว้เยอะเวลากินเข้าไปมันแบบสำลักผงเขาบอกที่นี่ก็ inspire มาอย่างนั้นฉะนั้นเวลากินสำลักผงแน่นอนโหแต่รอบนี้ทำนิ่มมากน้อง อิตาดาคิมัส ผงชาเขียวเขาขมอะขมหนักอะพอกินอย่างเงี้ยแต่ในความขมก็จะมีความมันๆของผงชาเขียวแหละแต่ฉันว่ามันขมไปนิดต้องโรยคุโรมิสึ โรยไม่สือก็อร่อย หอมมากๆจริงๆหอมกลิ่นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครชอบขม ฉันว่าให้สั่งผงโรยชาเขียว แต่ถ้าเกิดใครชอบถั่ว ฉันว่าตัวคุณนาโกะอร่อยกว่า แต่ว่าส่วนตัวชอบคินาโกะค่ะ ต่อไปค่ะ ที่นี่เขามีไอติม homemade คือเราเพราะเราสั่งเกียวคุโระเนาะ เราเลยลองสองชั่วโมง แล้วระหว่างสองชั่วโมงแล้วน่ะ ข้าพเจ้าก็คือกินไม่หยุด กินแก้วหนึ่งต่อได้แก้วสองแก้วสามแก้วสี่แต่วันนี้กินไปกี่แก้วค่ะ ค่อยว่ากัน อันนี้มีสองรสเป็น Matcha กับโฮจิชะค่ะ แต่วันนี้เหลือแต่ Matcha เป็นไอติมที่ขมมาก แล้วก็หอมนมมาก แล้วก็หวานน้อยมาก เหมาะกับสายหวานน้อยมากคือว่าร้านนี้เขาทำหวานน้อยทุกตัวเลยอะอร่อยเพราะมันหวานน้อยนี่แหละ รู้สึกว่าแบบอร่อยจัง อันนี้คือขมแบบขมเลย แล้วก็มันเลย เนื้อจะเป็นแบบโอเค ไม่ใช่เนื้อเหลวๆ ไม่ใช่พูดไง ไม่ใช่ไม่เชิงเจลาโต้ที่มันหนืดๆอะอันเนื้อจะเป็นเนื้อซุยๆอะแต่ว่าหอมชาเขียวเลย คุณไอติมก็คือมันมากเลยจริงๆสำหรับคนที่ไม่ชอบชาเขียวเข้มมันจะโหดแหละ แต่เราชอบชาเขียวเข้มๆไงรู้สึกว่าเออเนี่ยขมดีเข้มดีสะใจมาก แล้วก็หวานน้อยมากๆ ชอบเกียวคุโระค่ะ เป็นชาที่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นมาก ถ้าสายชารู้จักอยู่แล้ว เกียวคุโระรสชาติจะเป็นแบบเซนชะที่อูมามิสูง แล้วอมเค็มนิดๆ แล้วก็รสชาติเข้ม อยากรู้ว่ารสชาใสเข้มได้ยังไงมาลองเกียวคุโระ ที่นี่ได้ราคาถูกมากๆ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพราะเขาบอกเขาเอามาจากฟาร์มตรงมาถึงที่นี่ ก็เลยแบบไม่มีนายหน้าก็จะถูกหน่อย รสชาติคือพีคตรงที่ว่ามันแบบมันหวาน แต่มันไม่ได้หวานแบบขนาดนั้น มันเป็นหวานแบบอยู่ในคอตรงเนี้ย อมอมหวาน แล้วก็มีรสเค็มนิดๆที่ปลายลิ้น แล้วก็มีความขมอยู่เหมือนกันของชาเลย ฉันว่ามันเป็นอีกมิติของชาใสเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเคยกินชาใสแล้วแบบรู้สึกว่ามันบางเนี่ย ลองมากินตัวนี้ดูแล้วว่ารสชาติมันแบบมันเข้มเอาจริงๆ คือรู้สึกว่ามันอัดแน่นมากๆทั้งสามรสเลยทั้งเค็มหวานแล้วก็ขม เนี่ยกินแล้วแบบรู้สึกว่าขมแล้วก็เค็มแล้วก็หวานคอดีชุ่มคออย่างนี้ดีกว่าแล้วก็บอกก่อนว่าวิธีการสั่งเนี่ยน้องคนนี้ต้องใช้เวลาไอซ์บริวนะถึงสองชั่วโมง ก็คือเขาจะค่อยๆให้น้ำแข็งน้ำให้น้ำแข็งมันหยดลงมาใส่ผ่านตัวชาแล้วก็ลงมาในแก้ว ก็เลยใช้เวลานานหน่อย ถ้าใครอยากกินก็คือหนึ่งมาสั่งทิ้งไว้แล้วค่อยมาเอาก็ได้ <laughs> หรือว่าสองก็คือพอมาสั่งโอนเงินที่เรียบร้อยค่อยมาเอาก็ได้อย่างเงี้ยต้องบอกเวลาจะมารับให้ดีนะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมีค่อนข้าง limited เขาบอกว่าคือเครื่องทำมันมีแค่สี่เครื่องแหละ ถ้าเครื่องนั้นถูกใช้อยู่สี่เครื่องแล้วก็จะไม่ได้กินหรอกไหมก็โทรมาถามกันก่อนว่าจะสั่งนะคะทุกคน และนี่คือร้านโซ Matcha นะคะ เป็นร้านที่เปิดมาได้หนึ่งปีแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฮอตฮิตมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมค่ะ นางใช้ Matcha จากจังหวัดชิซูโอกะ ส่งตรงจาก Farm to here Bangkok เรามากินดูค่ะ อร่อยดี ส่วนตัวชอบนะ รู้สึกว่าราคาดี แล้วก็อร่อย เมนูที่ชอบที่สุดเหรอพี่ต่อ วันนี้ชอบ refreshing ที่สุด ชอบยูสึรู้สึกว่าเอ้ยอร่อยจัง อย่างนี้รู้สึกว่าหวานกำลังดีทุกอย่างดีหมด ชอบยูสึมากที่สุด รองลงมาก็โอ๊ยไอติม เธอ homemade ไอติมเขาเหนือความคาดหมายอีไก่นี้โออิชิมาก เออตอนแรกก็คิดว่าเออไอติมอาจจะธรรมดาอย่างนี้ปรากฏไม่ไอติมคือดีมากข้นมากๆ แล้วก็เข้มแล้วก็หวานน้อย คือหาไอติมหวานน้อยได้ยากแล้วร้านนี้หวานน้อยแล้วอร่อยมันด้วยชอบชอบสองตัวนี้ที่สุดเชียร์แล้วว่าอร่อยมาลองกันดูนะคะ ที่นี่มีหลายเมนูให้เลือกสรรค่ะ ใช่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 จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยด้วยความที่มีเวลาสองชั่วโมงอยู่ที่นี่เนาะก็ยังมีหลายตัวที่ยังไม่ได้ลอง แต่ว่าคราวหน้าฉันอยากมาลองกินชาโมโม่เมื่อกี้เขาให้ดมแล้วหอมจริงๆแล้วเขาบอกมันมีน้อยมากๆมันจะหมดละฉันก็เลยแบบยังไงดียังไงดีเดี๋ยวรีบมาลองโมโม่แล้วกันนะรอบหน้าเจอกันนะโมโม่วันนี้ไปก่อนละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าจะพาไปทำอะไรไปกินร้านอะไรอย่าลืมมาดูกันวันนี้ไปละบ๊ายบายและใช่ค่ะเหตุเพราะชาเขียวเมื่อวานที่ตะบี้ตะบันกินโดยขาดเขาเรียกสติยั้งคิดทำให้ดิฉันไม่ได้หลับจนถึงตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วค่ะยังไม่ได้หลับเลยค่ะแต่ดิฉันก็ต้องสู้ต่อไปและตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ดอนเมืองค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อไปทริปกินแหลกเชียงใหม่ค่ะทุกคนคะยังไงก็ฝากติดตามทริปกินแหลกเชียงใหม่ทางช่อง โค ดอท โค ด้วยนะคะแล้วก็ spin-off ทริปกินแหลกเชียงใหม่ที่ช่องบิมค่ะฝากด้วยค่ะนี่ค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ร่วมทริปกินแหลกเราในรอบนี้ค่ะเขาไม่เปิดหน้านะเพราะเขายังไม่แต่งหน้ากัน
ถ้าคิดว่าจะเดินทางแล้วอยากจะหา souvenir ดีๆ ของฝันของฝากคนที่คุณรักเนี่ยค่ะ
อ่ะค่ะ
เลือกได้เลยนั่นก็คืออะไรคะ ขนมปัง The Oven Farm ค่ะ จาก
โคตรเยอะ
โคตรเยอะค่ะ เอาไปฝากญาตินะคะขอบคุณค่ะ ขึ้นขึ้นตรงนี้เนาะ ขึ้นตัววิ่ง
ฝากทริปกินแหลกด้วยค่ะเจอกัน
อ้าวกินแล้วค่ะ
บ๊ายบาย